มาแล้วค่ะทุกคนฝนมาแล้วเมื่อคืนนี้ฝนตกแรงมากเลยค่ะน้ำ นี่ค่ะมีน้ำแล้วจากแล้งๆโอ้แต่ข้าวเราก็เหลือแต่หญ้านะตอนนี้ แต่มะเขือเรานี่ค่ะ ใส่ปุ๋ยแล้วก็ สวยงามขึ้นมาเลย ค่ะดูนะคะ โอ้พอใส่ปุ๋ยคอกเสร็จนะคะ ตอนนี้ยืดล่างแล้ว ต้นนี้ยาวขึ้นมา เยอะเลยค่ะ สูงโปร่งทรงชลูด ได้กินแน่ มีแรงเลยค่ะวันนี้ ผักบนคันนาเรา ค่ะวันนี้สดชื่นขึ้นเยอะเลยนะคะบวบเรา มะละกอก็ติดค่ะ นาก็มีน้ำขังแล้วดีใจ นะคะดีใจแทนชาวนาทุกคนเลยนะคะเพราะว่าในหมู่บ้านเรานี่ก็แล้งกัน ทั้งบ้านเลยนะคะ บวบนี่เขาบอกว่าลูกแรกนี่ต้องเด็ดทิ้งนะคะถ้างั้นมันไม่ออก แต่เห็นมันแก่แล้วก็จะเอาไว้ทำแนว เขาบอกว่าลูกแรกให้เด็ดเลย นะคะมันจะได้ออกมาอีกถ้ามันแก่แล้วมันจะสุด เดี๋ยวลูกนี้เราเก็บแล้วกัน ผลผลิต ชิ้นแรกบวบของเรา นี่นะ เอาเลย มีอยู่สองอันก็เอาพอได้กินต้มได้ เหมือนมีถั่วด้วย ถั่วต้นเดียวก็ได้กิน จ้ะ เชิงคืนเนาะตกแล้วงามคัน ข้างบ้านแวะมาถามนะ ได้กินนะเกณฑ์นี้น่ะ จ้าบวบมีบวบมีมะเขือ มะเขือก็เชิงงามเลยตรงนี้ เดี๋ยว ไอ้นั่นฉันเดเชิงกีตายแต่ว่ามีฟักออกมาฟักหนึ่งเฉยเลยถั่วฝักยาว โอ้โหวางแผนขายโฆษณาแต่วันนะคะได้มีออกมาแค่ฝักเดียว เออเนาะ <laughs> ที่เหลือนะ พยายามจะลัดขึ้นมานะคะเนี่ย ดูค่ะ ตายแล้วนะเนี่ย ถั่วฝักยาวทำค้างไว้ซะดิบดี อืม